ดีจ้า มื้อนี้สิลาบเนื้อ ลาบ บ่แม่นลาบเนื้อเด้อ เฮ็ดพล่าเนื้อ พล่าเนื้อ เดี๋ยวเอาเนื้อก่อน เอาเนื้อก่อนเด้อ อู้ เนื้อฮ้อนๆ พี่น้อง เนื้อร้อนๆ พล่าเนื้อนะคะเนาะ อ่ะ พล่าเนื้อแม่ยายณี นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องของเรื่องก็อยากให้เห็นนำซื่อๆ ล่ะ บ่มีหยัง อันนี้คืออะไรคะ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วค่ะ นะคะ แม่ยายณีจะใส่อะไรนะคะ ผ้าขี้ริ้ว หั่นเนื้อก่อน เนื้อไหมพวกเนี้ย เป็นตากินบ่ พล่าเนื้อใหญ่ๆ ไหม มีมันพร้อม เนื้ออันนี้ อ่ะ โอเคนะคะ บ่ต้องพูดมาก พล่าเนื้อ พูดง่ายๆ แล้วค่ะนะ ยำเนื้อ ยำเนื้อ นั่นแหละ เมนูฝรั่งที่เขาชอบกินเวลาเขาร้านอาหารไทย เมนูที่ขายดีที่สุดมันจะมี เนี่ยพี่น้อง ยำเนื้อ นี่แหละค่ะ กับผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ พวกผัดไทย พวกแกงอหย่างนี้สิ แต่ฝรั่งน่ะ เขาเอามาดัดแปลง พล่าเนื้อของบ้านนอกเขาเอิ้นพล่าเนื้อเนาะ แต่เป็นเด็กน้อยอีพ่อก็พล่าให้กินแบบนี้แหละ วันนี้ข่อยใส่อันนี้ด้วย ข่อยมักหลายอันนี้ บัก 3 กีบ นี่ บัก 30 กีบเนี่ย เออ มันเอามาแบบอยู่ในกระปุกเด้พี่น้อง เขาเอามาจากเมืองไทยพุ้นละ ใส่เป็นกระปุกคือจั่งซุปเปอร์แวร์น่ะ กล่องละ 100 กล่องละ 100 โครน กล่องละ 500 บาท บ้านเฮามีอยู่สามสี่อัน สามสี่กระปุก หม่องนี้แหละ อ่ะ โอเคแล้วค่ะ บักพริก ใส่แบบไหนก็ใส่ไป ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว แล้วก็ มื้อนี้ข่อยบ่มีอันนั้น ข่อยใส่ใบบักกูดแทนเด้อ ข่อยบ่มีต้นหอม โอเคเนาะค่ะ ข่อยบ่มีต้นหอมมื้อนี้ อ่ะ มะนาวนะคะ มะนาวใส่เข้าไป อันนี้บีขม อันนี้คือน้ำปลานะคะ ต้องขอโทษนะคะว่า ข่อยจะใส่ เอ้า ข่อยลืมอันนั้นข่อย เดี๋ยวก็ได้ ให้พวกเจ้าเห็นนำซื่อนี่ล่ะค่ะ ข่อยใส่น้ำตาลนิดนึง ลาบ พร้าอันนี้ข่อยใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ผงชูรสนิดนึง แล้วแต่สิใส่บ่ใส่ ผงชูรสก็ได้ นี่ข่อยใส่ปลาแดก ก็แล้วแต่นะคะ ชอบ ใครชอบแบบไหนก็กินไป ไม่เกี่ยวกับข่อย ขอบอกก่อนนะคะว่าข่อยบ่มีหัวหอมมื้อนี้ ข่อยบ่มีหัวหอม ตามนั้นเนาะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง เนื้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนื้อ ข่อยออนซอนเนื้อ โอ้ย ได้อีหยังบ่ติ พ่อแม่พี่น้อง เอาน้ำมันก่อน เราจะควัดให้ดูนะคะ ขอโทษนะคะ แล้วข้าวคั่วนี่ฮู้บ่ ข้าวคั่ว ข่อยบ่อันนี้ ข่อยบ่เอาให้มันเม็ดแหลกคัก ข้าวคั่วนะคะ ข่อยให้มันมีเม็ด พอได้หยำเม็ดข้าวคั่วไปนำ หอมห่วยๆ เอา ข่อยสิควัดเด้อบัดทีนี้เด้อ ตารางข่อยฮองผักเด้อจ้ะ มันมีน้ำตารางอยู่ มันมีน้ำอยู่ใต้อันนี้อยู่นะ อันนี้ที่ฝรั่ง จานฝรั่งที่เขาเฮ็ดเขาก็บ่กินอันนี้คือข่อยแล้วเนาะ เขาก็บ่กินบักพร้าขี้ริ้วคือข่อย แต่ว่าข่อยเอามาใส่เด้อ เขาก็บ่ใส่เบียร์ขม แต่พร้าเนื้อ ฝรั่งเขาเอามาดัดแปลงใช้ชื่อว่ายำเนื้อ แล้วก็ร้านอาหารใหญ่ๆ เขาสิเฮ็ดยำเนื้อ แต่เขาเอาเนื้อดีเฮ็ดพี่น้อง เขาเอาเนื้อพลอยๆ เฮ็ด แล้วย่างแดงๆ จักหน่อยนะ ย่างให้มันสีแดงๆ จักหน่อย ใส่เครื่องยำของเขาปกติ แต่ข้างล่างนี่เขามีผักรองนำ มีผักรองให้มันกินแล้วให้มีผักกรุบๆๆ ไปนำ เพราะว่าฝรั่งเขา เวลาร้านอาหารเขาสิบ่มานั่งกินใบจังซี่คือพวกเขาน่ะ มันก็เลยต้องมีอะไรรองข้างล่างนะคะเนาะ มันมีน้ำตารางอยู่เด้อ มัน เพีย 30 กีบ มันสิหอมข้าวคั่ว เนี่ยข้าวคั่วยำ บีขม ข่อยใส่ปลาแดก ตามชอบนะคะ ไปกินไปทีนี้ ตารางมีแต่ผัก แซ่บๆ